สวัสดีครับ ผม chorda.com นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีจับคอร์ด A sharp minor กันนะครับ อันดับแรกครับเราใช้นิ้วชี้ <coughs> ทาบลงบนเฟสที่ 1 นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลาง กดลงบนสายที่ 2 เฟสที่ 2 แล้วก็ใช้นิ้วนาง กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 3 แล้วเราก็ใช้นิ้วก้อย กดลงบนสายที่ 3 เฟสที่ 3 ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วชี้ ทาบลงบนเฟสที่ 1 นิ้วกลาง กดลงบนสายที่ 2 เฟสที่ 2 นิ้วนาง กดลงบนสายที่ 3 สายที่ 4 เฟสที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อย กดลงบนสายที่ 3 เฟสที่ 3 ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับคอร์ด A sharp minor ก็ค่อนข้างยากกันนิดนึง ยังไงก็ขยันฝึกซ้อมแล้วกัน ขอบคุณมากครับ